รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ พาคุณผู้ชมมากราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตมาติดตามข่าวสารของวัดหัวกระบือและรับฟังเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์เจ้าวาดวัดหัวกระบือค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรมความเจริญรุ่งเรืองงอกงาม ในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวงขอจงบังเกิดขึ้นและจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ทุกๆวันเสาร์ในเวลา 5:00 ถึง 5:30 นก็ต้องขอโมทนากับญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่านที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการแล้วเมื่อจบรายการญาติโยมท่านสาธุชนก็โทรศัพท์ มาหาหลวงตากันเป็นประจำนะได้ทราบว่าวัดกระบือแขวงท่าข้ามมีหลวงพ่อโต พุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประทับอยู่ในอุโบสถวัดกระบือที่โยมเห็นอยู่ในขณะนี้นั้นหลวงพ่อโตพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นี่ประดิษฐานหรือประทับ อยู่ภายในอุโบสถวัดกระบือมาเป็นเวลาช้านานโยม280กว่าปีแล้วนะฮะ เดิมนั้นก็ประทับอยู่เตี้ยๆนี่หลวงตา เมื่อได้รับการขอร้องจากพระเถระผู้ใหญ่ ให้มา ฟื้นฟูวัดหัวกระบือซึ่งชำรุดทรุดโทรมมากในสมัยนั้นนะเมื่อพ.ศ. 2516นะวันที่ 23 มีนาพ.ศ. 2516 โยมก็ มาร่วมกันช่วยกันพัฒนาวัดวารามมาโดยตลอดขณะนี้ก็นะอุโบสถหลังนี้ก็บูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่นะแต่หลวงพ่อโตในอุโบสถเนี่ยเป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประทับอยู่ในอุโบสถวัดกระบือนี้แม้แต่องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเมื่อพระองค์ยังทรงพระเยาว์พระองค์ก็ได้เคยทรงเสด็จมากราบ นมัสการปิดทองหลวงพ่อโตขณะนั้นท่านประทับยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา พระองค์ได้ทรงเสด็จมากราบเมื่อวัน ที่ 13 สิงหาคมนะวันที่ 13 สิงหาคม พ.ศ.
2532 นะโยม นั้นอุโบสถหลังเนี่ยโยมเป็นอุโบสถที่แม้แต่ชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนาก็มากราบมาไหว้สักการะบูชา หลวงตาได้เป็นพระสงฆ์รูปหนึ่ง เป็นตัวแทนของพระสงฆ์ทั้งฝ่ายธรรมยุทธานิกายเป็นพระสงฆ์หนึ่งเดียวของประเทศไทย ที่ประเทศอิหร่านได้กราบอาราธนาหลวงตา ไปประชุมประสานสัมพันธ์เรื่อง ศาสนาพุทธกับอิสลาม ระหว่าง พุทธกับอิสลามก็มีทั้ง พระสงฆ์ประเทศศรีลังกาประเทศพม่าประเทศไทยประเทศละหนึ่งรูปนะแล้วมีพระติดตามได้หนึ่งรูปหลวงตาได้รับอาราธนาไปประชุม ที่ประเทศอิหร่านหลังจากนั้นแล้วโยม ประเทศอิหร่าน ส่งเจ้าหน้าที่ เขาเรียกกองถ่ายทำภาพยนตร์ระดับแนวหน้า มาถ่ายทำภาพยนตร์ ที่วัดหัวกระบือที่ถ่ายทำหลวงพ่อโตแล้ววัดหัวกระบือไปเผยแพร่ยัง สถานที่ต่างๆแล้วก็มานั่งมากราบหลวงพ่อโตนะโยม อิสลามมากราบหลวงพ่อโตผู้กำกับภาพยนตร์ระดับแนวหน้ามากราบหลวงพ่อโตแล้วมาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมอยู่กับเราโน่นนี่ที่นี่เป็นเวลาหลายวันแม้แต่ชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนาโยมมากราบมาไหว้อธิษฐานขอพรหลวงตาคุยกับโยมอยู่เสมอๆชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนาเคารพนับถือหลวงพ่อโตมาก ในสมัยที่หลวงตาเป็นข่าวเรื่องรถนะโยม ดังมากเรื่องรถเบนซ์นะเขาเรียกกันเสี่ยรถเบนซ์นะ ประเทศ สหรัฐอเมริกาส่งนักข่าวมานะสัมภาษณ์มาดูเรื่อง รถเบนซ์ว่าวัดหัวกระบือมีความเป็นมาอย่างไร เสร็จแล้วโยม มีศรัทธาขอบวช ที่วัดหัวกระบืออุโบสถหลังนี้นะ แล้วก็ยังมีประเทศอะไร ประเทศญี่ปุ่นนะหัวหน้าฝ่ายข่าวประเทศญี่ปุ่นโยม ทำข่าวเสร็จเรียบร้อยนั่นเป็นหัวหน้าฝ่ายข่าวทุกเย็นหัวหน้านักข่าวจะต้องเอาข่าวมาส่งหัวหน้าฝ่ายข่าวมีกุศลศรัทธาหลวงพ่อโตในอุโบสถมาขอกราบ มาบวชกับหลวงตาหลวงตาเป็นพระอุปัชฌาย์นี่บวชหัวหน้าฝ่ายข่าวญี่ปุ่นนะมีหลายๆศาสนาศาสนาซิกศาสนาคริสต์อิสลามนะอิสลามหลวงตาบวชมากที่วัดหัวกระบือนี่เมื่อเร็วๆก็ชาว เมียนมามาบวชกันที่นี่ทั้งหมด30กว่ารูปนะมีศรัทธามั่นคงในพระศาสนาในองค์หลวงพ่อโตก็มาขอบวชกันหลวงตา เป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้อุโบสถเล็กๆหลังเนี่ยโยม36รูปนะ บวชในพุทธศาสนาเพราะหลวงพ่อโตเนี่ยเป็นพุทธรูปที่มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์มีบุญญาฤทธิ์มากมายโยมมากราบมาไหว้อธิษฐานขอพรแล้วก็จะได้ผลสมความมุ่งมา่ปรารถนานั้นโยมจะเห็นได้ มีพวงมาลัยไข่ต้มเมื่อวานนี้มามากโยม เป็นหลายๆพันนะมาถวายสักการะบูชาหลวงพ่อโตเพราะว่า มากราบอธิษฐานขอพรแล้วได้ผลสมความมุ่งมา่ปรารถนาฉะนั้น ญาติโยมท่านสาธุชนที่รับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์นี้แล้วอย่าลืมมีโอกาสมาพาคุณพ่อคุณแม่ผู้แก่เฒ่าพาหนูหนูน้องๆเยาวชนคนของชาติวันหยุดงานหยุดราชการนำมากราบหลวงพ่อโตในอุโบสถนะ วัดหัวกระบือนี้แล้วก็มา ร่วมทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่เนื้อที่400ตารางวามาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องน้ำห้องสุขาใหม่จำนวนประมาณ20ห้องเศษๆแล้วก็มาร่วมกันสร้างสะพานรถยนต์ให้ประชาชนคนทั้งหลายสัญจรผ่านไปผ่านมาได้สะดวกสบายก็ต้องใช้งบประมาณก็หลายล้านอยู่ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสก็ขอเชิญเจริญพรมาร่วมกันทำบุญไว้เป็นกำไรชีวิตบุญจะตามติดชีวิตเราตลอดกาลตลอดเวลาบุญกุศลนั้นทำไว้ไม่สูญสลายไม่หายไปไหนนะ จะเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรคู่ใจบุญเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่เลิศที่ประเสริฐฝ่าทรัพย์ไปได้ทั้งสิ้นดินจะถล่มฟ้าทลายบุญกุศลไม่สูญสลายไม่หายไปไหนนะจะติดตัวติดกายติดใจเราไป ตราบเท่าชีวิตเราจะหาไม่นะแล้วก็ในช่วงนี้อย่าลืมวันที่ 22 พฤษภาคมซึ่งตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะเป็นวันวิสาขบูชาและวิสาขบูชาขณะนี้ ชาวต่างชาติยูเนสโกยกให้เป็นวันวิสาขบูชาโลกแล้วโยมนะฉะนั้นวัน วิสาขบูชาช่วงเช้าเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนมาร่วมทำบุญตักบาตรกันที่ศาลาจตุรมุขนะแล้วก็สมาทานรักษาอุโบสถศีลโยมก็มาอยู่ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนากันแล้วก็อย่าลืมหลังจากทำบุญใส่บาตรแล้วก็มาเวียนเทียนประทักษิณรอบอุโบสถหลังนี้นะเล็กๆนี่แหละอุโบสถที่เล็กที่สุดในกรุงเทพมหานครและก็เก่าแก่ที่สุดมีอายุยืนยาวมาได้ถึง280กว่าปีแล้วแต่ก็บูรณะกันมาหลายครั้งหลายคราวแล้วนะ ก็หลังจากทำบุญที่ศาลาแล้วก็มารับประทีปโคมไฟบริเวณด้านหน้าอุโบสถทางวัดจะจัดเตรียมไว้ให้เป็นที่เรียบร้อย โยมมาแล้วก็มาเวียนเทียนกันได้ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไปถึงเวลาประมาณ 3 ทุ่ม ส่วนเวลา อีกส่วนหนึ่งก็เวลาโดยประมาณ 16 นาฬิกาเศษๆนะก็มาร่วมกันประกอบพิธีเททองหล่อจำลองหลวงพ่อโตแทนหลวงพ่อโตองค์ในอุโบสถนี้หน้าตัก 80 นิ้ว ก็จะประกอบพิธีเททองกันบริเวณด้านหน้าอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่เนื้อที่ 400 ตารางวาในเวลา 16:30 น.โดยประมาณแล้วก็ จะสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็อาจจะประมาณสัก 5 โมงเศษๆนะฮะฉะนั้นก็เชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนมารับแผ่นทองนะแผ่นทองจะทำเป็นแผ่นพิเศษนะให้โยมคงจะเห็นในจอทีวีแผ่นทองพิเศษจะมียันพระคาถาชินบัญชรยันมงกุฎพระเจ้ายันมงกุฎพระเจ้ายัน ยันกันภัยแล้วก็มียันมากมายหลาย ส่วนด้วยกันแล้วก็จะมีรูปหลวงพ่อโตจดจานจารึกชื่อของท่านลงในแผ่นทองแล้วบรรจุในหัวใจทองคำ นะบรรจุในหัวใจทองคำแล้วก็จะนำมาหล่อหลอมเป็นองค์หลวงพ่อโตพุทธรูปที่จะประดิษฐานบนอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่เนื้อที่400ตารางวาพร้อมทั้งหน้าตัก22นิ้วนะหลวงพ่อโตหน้าตัก22นิ้วแล้วก็หน้าตัก9นิ้วหน้าตัก5นิ้วส่วนหน้าตัก22นิ้วนั้นก็จะเป็นพระประจำอุโบสถบริเวณระเบียงรอบๆชั้นที่3รอบระเบียงอุโบสถจะมีหลวงพ่อโตประดิษฐานเป็นพระประจำตระกูลของญาติโยมท่านสาธุชนฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมเททองหล่อพุทธรูปหลวงพ่อโตกันในวันนั้นวันพุธที่22พฤษภาคมซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชานะ แล้วก็ยังมีหน้าตัก5นิ้วก็จะ ประดิษฐานอยู่บนอุโบสถเป็นซุ้มเรือนแก้วชั้นที่3ท่านเด่นเป็นทางงานสวยงามมากฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนมีโอกาสมาเป็นเจ้าภาพหลวงพ่อโตหน้าตัก5นิ้วซึ่งจะประดิษฐานหรือประทับอยู่บนซุ้มเรือนแก้วภายในอุโบสถวัดหัวกระบือญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีโอกาสไปร่วมทำบุญกัน ทำสร้างบุญสร้างกุศลไว้เป็นกำไรชีวิตของเราท่านทั้งหลายสร้างอุโบสถไว้นะเป็นสมบัติของประเทศชาติของพระศาสนาไม่สูญสลายไม่หายไปไหนถึงแม้ว่าชีวิตเราจะล่วงลับดับจิตไปบุญกุศลนั้นก็จะส่งผลให้เราไปเสวยสุขสมบัติในภพใหม่ภูมิใหม่นะในท้ายที่สุดนี้กล่าวพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพ ก็ขอกราบพัฒนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระเยซูและด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโตสมกงหลวงพ่อโตหมอยา <coughs> พระกริ่งวิบูลย์สุของค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวทรัพย์สีแดงแรงฤทธิ์และพญาครุฑมหาโภคทรัพย์และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกกล่าวขอกราบพัฒนาขอเชิญท่านเสด็จลงมา ช่วยแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์พระองค์ทรงมีพระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานแล้วขอพระองค์ทรงประทับ อยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่รับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์อยู่ในขณะนี้ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอโยมจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใจบุญช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเลเชิญชวนแวะเข้ามาที่ซอยเทียนทะเล 19 นะคะ ตรงเข้ามาที่วัดหัวกระบือแห่งนี้ค่ะ เข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ มาให้อาหารปลาและมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะ หากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0875005800 ค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ